พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์เนติบดิไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับก็มีหัวข้อกฎหมายนะครับ เอ่อมาแชร์ทุกท่านนะครับหัวข้อเรื่องนะครับ เตือนภัยสาวๆระวังพวกโรคจิตนะฮะ สำเร็จความใคร่นะครับใส่โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจและเป็นภัยสังคมนะฮะ ที่นะครับอาจจะพัฒนาความ รุนแรงขึ้นไปอีกระดับได้นะครับ หากยังปล่อยให้คนร้ายลอยนวลอยู่ในสังคมนะครับ จากที่นะครับมีผู้หญิงรายหนึ่งเนี่ยได้ก็โพสต์เตือนภัยว่านะครับ กำลังเดินทางไปทำงานนะครับโดยใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ในขณะที่เธอกำลังลงบันไดเลื่อนนะฮะ รู้สึกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยมีเสียงลมหายใจอยู่ใกล้ๆนะครับ จึงหันไปมอง พบว่านะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังนะครับ จึงรีบลงบันไดเลื่อนไปทันทีนะครับ เมื่อผ่านจุดตรวจของรปภ.นะครับ ก็มีผู้หญิงอีกคนเข้ามาทักว่า หนูหนูมีคราบเหมือนฟองนมติดอยู่ตรงก้นค่ะ เธอจึงใช้มือปาดคราบดังกล่าวนะครับขึ้นมาดม จึงทำให้รู้ว่าไม่ใช่คราบฟองนม และไม่ใช่ขี้นกอย่างแน่นอน เธอนึกถึงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ บริเวณบันไดเลื่อน เธอจึงนำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์เตือนภัยให้กับสาวๆ ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินให้พึงระวังชายคนดังกล่าว ซึ่งหากนะครับคนร้ายเนี่ยย่ามใจนะครับ อาจจะพัฒนาวิธีการนะครับทำกับเหยื่อที่รุนแรงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ กรณีนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำการลามกอนาจารนะครับ และนะครับเป็นการกระทำด้วยประการใดๆนะครับให้ของโสโครกเนี่ยเปรอะเปื้อนบนตัวบุคคลอื่นตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ซึ่งมีโทษทั้งปรับและโทษจำคุกนะครับ นอกจากนี้นะครับคนร้ายเนี่ยอาจจะได้รับโทษที่หนักขึ้นนะครับหากปรากฏหลักฐานว่านะครับ ได้เป็นการกระทำอนาจารนะฮะต่อผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานอีกทีนะครับ ในกรณีนะครับกระทำอนาจารแก่บุคคลอื่นนะครับ ต้องได้รับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดแปดนะครับ ซึ่งนะครับมีโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ครับ หากคุณนะครับเจอสถานการณ์ในลักษณะนี้นะครับ ให้นะครับรีบแจ้งต่อเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งนะครับอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าได้ทันทีนะครับ รวมถึงนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้ายที่สถานีตำรวจท้องที่นะครับ เพื่อมอบบทเรียนให้กับคนร้ายให้เข็ดหลาบในการกระทำไม่กล้ากระทำต่อผู้อื่นอีกต่อไปนะครับ ครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ